มุมมองตลาดหุ้นครับ วันศุกร์ที่ 30 กรกฎาคม 2564 วันนี้มาอัปเดตมุมมองตลาดหุ้นกันหน่อยนะครับ เราจะมองกรอบเลยนะ มองกรอบของรอบของตลาดนะครับ ทั้ง SET SET 50 S50 U21 Future นะครับ กรอบแนวต้านสูงสุดของเซตอยู่นี่นะจำกันได้ไหม1642 กรอบแนวรับต่ำสุด 1,500 เลขกลมๆคือ 1,500 ถูกไหม ครึ่งทางเท่าไหร่ ทบทวนกันหน่อยครับ 1571นะครับ ประมาณนี้ ตอนนี้ครับเซตเราเนี่ยปิด 1521 ทำโล 1516 ทำไฮ 1539 ปิดเป็นแท่งสีแดง แท่งแดงเท่ากับแรงขายถูกไหม แท่งเขียวเท่ากับแรงซื้อ อันนี้ปิดแดง ปิดแดงก็ยังมองลงต่อ แนวรับต่ำสุดตอนนี้คือประมาณ 1,500 เลขกลมๆนะ คำถามคือ สิ่งที่มันเป็นขาลงเนี่ย มันยังไม่เป็นขาลง ตราบใดที่ยังไม่หลุด 1513 แต่ตอนนี้ผมยังมองเป็นลงอยู่ เพราะอะไร คุณยังเล่นกรอบล่างอยู่ กรอบล่างคือใต้ 1571 ถึง 1,500 ไง ถูกไหม แล้วก็มีคำถามมากมายจากหลังไมค์และ FC YouTube นะครับ ว่ามันจะหลุด 1,500 ไหม มุมมองทางด้านกราฟนะครับ มุมมองทางด้านกราฟ จุดแนวรับส่วนใหญ่จะเป็นเด้ง ฟังอีกทีนะ จุดแนวรับส่วนใหญ่ 1,500 จะเป็นเด้ง แต่ต้องดูก่อนว่าการที่ตลาดลงมาเด้งตรง 1,500 เนี่ย สามารถยืนได้ไหม คำว่ายืนได้คืออะไร คุณลงมาเด้งอาจจะหลุด 1,500 นิดหน่อยแล้วเด้งคุณต้องปิดเขียวแบบรุนแรง ตรง 1,500 เนี่ย แต่ถ้ามาปิด 1,500 ปุ๊บ แล้วปิดแดงแล้วค่อม 1,500 อีก มุมมองเป็นลงต่อนะ บอกก่อน ลงไปไหนใช่ไหม แนวรับถัดไปใหญ่ๆอยู่นี่ครับ และอยู่นี่ นี่ครับ ตามลำดับเลย เดี๋ยวผมตีให้ก่อนนะ ประมาณนี้ ผมตีตัวเลขให้ก่อน ถ้าเซ็ตหลุด 1,500 แนวรับถัดไปมี 4 แนวรับคือ 1476 1455 1425 และ 1388 คำถามคือเซ็ตเป็นขาลงเมื่อหลุดเท่าไหร่ เมื่อหลุด 1513 และมุมมองจะเป็นหลุด เพราะตอนนี้ยังปิดแดงอยู่ไง ถูกไหมนะครับ แต่ถามว่าจะเด้งตรงไหน จะเด้งตรง 1,500 ลุ้นกันตรง 1,500 ว่าเขาจะปิดเขียวได้ไหม จะยืนสัก ต้องยืนทั้งวีคครับ ปิดเขียวยืนทั้งวีคให้ได้ 1,500 อาจจะหลุด 1,500 นิดหน่อยไม่เป็นไร แต่คุณต้องยืนตรงนั้นให้ได้ครับ ถ้ายืนไม่ได้เนี่ยมุมมองจะเป็นการลงต่อแบบรุนแรง แต่ผมก็รออยู่นะ เพราะผมรอเก็บหุ้นใหญ่ไงนะครับ อย่าลืมนะ หุ้นใหญ่เราแผนเรานะ ได้เทกำไรไปแล้ว1ตัว ใครจำได้บ้าง ว่าเราทำแผนหุ้นใหญ่ตัวไหนไว้ แล้วได้เทกำไรไปแล้ว1ตัว 1ตัว เมื่อวานขึ้นแรงมาก แล้วผมก็บอกแจ้งทางกรุ๊ปไลน์ให้เทกำไรไปก่อน เพราะว่ามันเป็นแนวต้านแรกนะครับ แนวต้านแรกนะ ก็ได้กำไรกันไป โอ้ก็เยอะอยู่นะ จากประมาณ 30 มา 38 39 เนาะ ก็เยอะอยู่นะครับ ได้กำไรอยู่นะ บางท่านนะมีพันหุ้นยังดีใจเลยถูกไหม มันก็ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำอยู่ ก็ช่วงประมาณสัก 6-8 บาทอ่ะกำไรนะกำไรนะ แค่พันหุ้นก็ยังได้เยอะนะครับ พันหุ้นก็ยังได้เยอะนะครับ ต่อไปก็เซตก็ประมาณนี้นะ อย่าหลุด 1,500 นะครับ ยืน 1,500 เนี่ยคุณต้องยืนให้ได้ หลุดได้ไม่เป็นไร หลุดได้นิดหน่อยไม่เป็นไร แย่แบบสะบัดอะแย่สะบัดเด้ง แย่สะบัดเด้งอะไรประมาณนี้ แต่คุณต้องยืนให้ได้1วีค มันถึงจะมองว่าอีกวีคอาจจะไปต่อได้ แต่ถ้ายืนไม่ได้คุณลูดลงมาได้เลย คุณลูดลงมาได้เลย เพราะผมรอเก็บหุ้นใหญ่อยู่ตัวหนึ่ง ผมแวะปั๊มทีไรผมก็กิน ผมแวะปั๊มทีไรผมก็ซื้อ ทำไมผมจะไม่กล้าสะสมหุ้นตัวนี้ คุณเดาออกไหมว่าหุ้นตัวไหนนะครับ ต่อไปดูเซ็ต50ครับ เซ็ต50ครับ ดูกรอบไปเลย ดูกรอบไปเลยนะ แนวต้านสูงสุด 995 แนวรับต่ำสุดตอนนี้ 912 หลุดแล้วด้วย หลุดแล้วด้วย ค่ากลางเท่าไหร่ สมาชิกที่ทักมารอแป๊บหนึ่งนะครับ 953 อ่ะ นี่ครับ เป็นยังไงบ้างวันนี้ SET 50 SET 50วันนี้ปิด 910 ทำ low 908 ทำ high 919คุณสังเกตอะไรไหมว่าตั้งแต่ที่เขาหลุด 953 มาเขาเล่นกรอบล่างระหว่าง 953 ถึง 910 แล้วหลุดด้วย ปิดแท่งแดงแท่งแดงเท่ากับแรงขาย แท่งเขียวเท่ากับแรงซื้อตอนนี้มันแดงแล้วปิดตรงแนวรับคุณว่าหลุดไหมไม่เหลือครับส่วนใหญ่ถ้ามองแบบนี้นะถ้าอาทิตย์หน้ายังไม่เด้งนะมีโอกาสหลุด 912 แบบสบายๆเลยแนวรับถัดไปครับ ไล่ก่อน ก็มีสั้นๆตรงนี้ 908 นะ สมาชิกถามเรื่องเรียนแป๊บหนึ่งนะครับ เอาตรงนี้ ประมาณตรงนี้ก่อน ดูเซ็ต50ครับ เซ็ต50เนี่ยตั้งแต่หลุดโล 912 มาวันนี้ปิด 910ด้วยปิด 910ด้วยถูกไหม จะมีแนวรับอีก3แนวคือ 908 893 881ดูว่าจะเด้งตรงไหนนะครับดูว่าจะเด้งตรงไหนแต่บอกก่อนคำถามคือเซ็ต50เป็นขาลงหรือยังเป็นขาลงไปแล้วเป็นขาลงตั้งแต่ 934 คนที่เรียนไปแล้ว จำได้ใช่ไหมกราฟหลุดเส้น200วันจะมองลงต่อแต่ก็จะมีเด้งเห็นไหมเดี๋ยวผมดูนะมันจะมีเด้งทุกครั้งครับในการลง เห็นไหม เด้งแล้วก็ลงต่อ ถูกปะเอาใหม่นะ ลงมาปุ๊บเด้งปุ๊บพอหลุดเล่น200วันเด้งลงต่อเห็นไหม เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเทรน ขาลง ช่วงนี้เขาเรียกเทรนขาย่อเนี่ยช่วงนี้ เนี่ยเขาเรียกย่อ แต่เนี้ยลง อันนี้ลง คุณต้องเข้าใจแบบนี้ก่อน ถูกไหม แต่ส่วนใหญ่ครับในกลุ่มแบ่งปันอ่ะ จะไม่ค่อยได้เทรดหุ้นใหญ่ นอกจากตัวที่ผมคุยที่เลือกไว้แบบ คัดไว้ครับมีไม่เกิน5ตัว มีไม่เกิน5ตัวที่เราดูมุมมองธุรกิจโอเคนะ เราก็จะเก็บในต่ำได้ แต่คุณต้องรู้พื้นฐานหุ้นรู้งบหุ้นรู้ความเป็นไปของหุ้นว่าธุรกิจเขาอยู่แบบไหน เขาอยู่ในเบอร์ไหน ของกรุ๊ปของเขานะครับ โอเคนะหลุดไปแล้วนะครับยังเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับก็รอดูว่าแนวรับ3แนวนี้ครับเอาอยู่ไหมเอาอยู่ตรงไหนนะครับต่อไปเป็นฟิวเจอร์ครับ S50U21 Future แนวต้านสูงสุด 990 แนวรับ 903 ปริมไหมล่ะ ถูกไหม นะครับ ครึ่งทางเท่าไหร่ 946คุณสังเกตอะไรไหม เมื่อมันหลุดครึ่งทางมาแล้ว แล้วมันเด้งไม่ผ่านนะ มันจะไหลลงไหลลงเรื่อยๆ เห็นปะ นี่ครับ เห็นไหม ตอนนี้ครับ ฟิวเจอร์ S50U21 เนี่ย มุมมองก็ยังเป็นลงอยู่ ทำไมก็ปิดแดง ถูกไหม แถมหลุดเส้น 200 วัน 910 ด้วย มุมมองยิ่งเป็นลงอยู่เลย แต่อย่าลืมนะ ผมบอกก่อน คนที่ short มาครับ กำไร short อยู่ยังห่อไปได้ใช่ แต่ระวังวันใดวันหนึ่งเขาจะสะบัด เพราะตอนนี้มันเป็นแนวรับไง มันเล่นได้ครับ มันเล่นได้ short อะ แต่คุณเก็บระยะอย่าห่อจะดีกว่า เพราะตอนที่เขาดีดจากแนวรับขึ้นมา คือส่วนใหญ่ long ของ ทุกครั้งนะครับ มันจะ long มองขึ้นในแนวรับ และจะไป short ในแนวต้าน ถูกไหมนะครับ ส่วนใหญ่ถ้ากดคนที่มา short แนวรับต้องระวังนะครับ ถ้าหลุด 903 จะไปไหนต่อถูกไหม นี่ นี่เลยให้ตรงนี้เลย นี่ครับ นี่ก่อน ฟิวเจอร์นะ นี่ครับ ถ้าหลุด 903 มีโอกาสวิ่งลงไปหา 868 และ 826 เพราะมันหลุดเส้น 200 วันเป็นเทรนขาลงไปแล้ว ตั้งแต่หลุด 910 แต่บอกก่อนครับ แผนยังเป็น short อยู่ก็จริง แต่ short ต้องระวัง คุณอย่าลืมตรงนี้ มันเป็นแนวรับที่แข็งแรงอยู่เหมือนกัน มันอาจจะมีการดีดขึ้นได้บ้าง ถ้าเกิดคนจะ short จริงๆนะ คนจะ short จริงๆนะ คนจะเด้ง short เด้ง short มากกว่า ไม่ใช่เห็นบางวันตลาดลง 10 กว่าจุดไปแล้ว หรือตลาดลง 8 จุดไปแล้วเงี้ย คุณไปไล่ short เดี๋ยวมันจะเด้งใส่หน้า ถูกไหม รอเด้ง short จะง่ายกว่านะครับ แล้วถ้าย้ำอีกรอบหนึ่ง แล้วถ้า วันใดวันหนึ่งมันมีเขียวแท่งใหญ่ๆมานะ แล้วเบรก 910 มาคุณระวังนะ short คุณต้องออก แล้วสับเป็น long เพราะตรงนี้มันแนวรับไง ตรงนี้มันแนวรับไง ถูกไหม คุณก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับแผน S50U21 ประมาณนี้ ยังเป็น short อยู่ stop loss ที่ 910 หรือเอาแบบ stop loss สุดๆเลย short นะ 920 แต่ถ้ามุมมองเขามีเขียวแท่งใหญ่ๆขึ้นมาเนี่ย แล้วยืน 910 ได้เนี่ย คุณต้องเริ่มเป็น long แล้วหา stop loss เอา หรือ 906 เป็น stop loss หรือจะเอา 3 จุดพอจากทุนนะครับ ประมาณนี้ครับ นานๆนะครับผมไม่ค่อยว่างช่วงนี้นะครับเพราะกำลังแบบว่า เน้นสอนคนเรียนให้เขาเทรดได้ เน้นสอนคนเรียนให้เขาดูตลาดแบบเรียลไทม์ นะครับเขาจะได้ดูออกแล้วผมก็จะเน้นสอนในกลุ่มหุ้นด้วยนะครับกลุ่มแบ่งปันเราเนี่ย ว่าตอนที่เขาดูแล้ว ตอนที่ตลาดมันเปิดเนี่ย แล้วเราพูดไปด้วยนะครับ พูดให้เขาดูไปด้วยเนี่ยเขาจะตื่นเต้นกับราคาไหม ถูกไหมนะครับวันนี้ก็มี2เรื่องครับเรื่องที่2เป็นเรื่องปกติคือแจ้งเข้ากลุ่มนะครับเรื่องที่1คือเป็นเรื่องที่ เขาพูดกันถึงบ่อยว่า ตอนตลาดมันแดงๆอ่ะ ผมหาหุ้นยังไง ถ้าอยากเล่นจะหาหุ้นยังไงหาแบบนี้ครับ หาตัวที่แข็งกว่าตลาด ผมหาได้พร้อมป่าเนตรเลย ป่าเนตรนะใครรู้จักป่าเนตรบ้างคอมเมนต์หน่อยป่าเนตรอยู่กลุ่มไหนมีคนอยากเข้ามากเลยกลุ่มป่าเนตรกับกลุ่มพี่แมงมุมเนี่ย นะครับแต่กลุ่มเขาเต็มครับ พอว่างปุ๊บก็รีบโอ้โหดึงเข้ากันไวมากเลยครับผมจะบอกก่อนว่ากลุ่มแบ่งปันเราเนี่ยหมายถึงกลุ่มแบ่งปันไม่ใช่กลุ่มเรียนนะกลุ่มแบ่งปันเนี่ยสมมุติว่ากลุ่มมันเต็มหรือว่ากลุ่มมันไม่เต็มแล้วมีคนออกจากกลุ่มเนี่ย คือส่วนใหญ่คนเรียนนะครับเขาจะออกจากกลุ่มเพื่อมาอยู่กลุ่มเรียน คุณสามารถดึงเพื่อนเข้าได้เลยนะคุณไม่ต้องแจ้งผม ดึงเข้าได้เลยครับดึงเข้าได้เลยแต่ถามว่าคุณจะดึงทันคนอื่นไหมล่ะเท่านั้นเองนะครับ วันนี้มาดูตัวนี้ครับ คือตอนแรกครับตอนที่เราหาหุ้นกันนะครับ ผมหาพร้อมปะเนตรพอดีเลยนะครับแล้วผมก็เจอผมจะบอกว่าตัวเนี้ยตอนที่เราหาเจอมันแค่บาท55เอง มันแค่บาท55เองนะครับเราก็เลยเห็นว่าเอ้ย คือตลาดเขาแดงหมดอ่ะคุณเข้าใจถ้าเกิดคุณอยู่หน้างานนะวันศุกร์นะ คุณจะมองว่ามันแดงหมดเลยอ่ะมันแทบไม่มีตัวเล่นเลย ขนาดตัวปั้นพอร์ตของคนที่เรียนนะ ผมจะมีปั้นพอร์ตสำหรับคนเรียนคือเขาเรียกอะไรนะ ปั้นไปด้วยเรียนไปด้วยสอนไปด้วย ทดลองไปด้วย คุณจะได้เข้าใจไง ยังแดงเลยแดงเถือกเลยบอกให้ ถูกไหมนะครับ ผมก็เลยบอกก่อนว่าเนี่ยผมหาหุ้นที่แข็งกว่าตลาดได้คำถามคือหุ้นที่แข็งกว่าตลาดคืออะไรมันเขียวในแนวรับ ในวันที่ตลาดแดงเรียกว่าหุ้นที่แข็งกว่าตลาด ถูกไหมเขาเรียกอะไรไม่สนใจตลาดไง ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นฉันก็เขียวของฉันนะครับผมก็เลยมองว่าเอ้ย มันอยู่บาท55ผมก็เลยโพสต์ในกลุ่ม แล้วผมก็ให้ stop loss ไว้ที่ low เขาเลย low เขาเลย นะครับ ผมก็ตีแบบนี้ไว้ก่อน นี่ผมตีแบบนี้ไว้เลยเพราะถ้าหลุดบาท39นี่ไม่เหลือแน่นอน SANKO อ่ะอันนี้คือเขายืนได้บาท47แล้วเขาไปยืนบาท55ได้ คำถามคือทำไมถึงว่ายืนได้คุณดูแบบนี้ นี่ครับ เขาชนะ high แท่งก่อนหน้าได้เขาเบรกขึ้นมา เขาเบรกขึ้นมานะครับเขาเบรกขึ้นมา high แท่งก่อนหน้าเท่าไหร่ นี่ไงบาท56ผมนึกว่าถ้ามันยืนบาท55ได้ดูดีๆนะ แล้วถ้าเขาปิดเกินบาท55ได้เนี่ยโห มุมมองจะเป็นขึ้นต่อเลยนะครับ พอสักพักประมาณช่วง4โมงกว่าละ4โมงกว่าเขาก็เริ่มเบรกบาท55แล้วก็มาปิดบาท58อันนี้ครับ เรียกว่าหุ้นที่แข็งกว่าตลาด หุ้นที่แข็งกว่าตลาดนะครับ ผมก็เลยจะทำแผนไว้แต่บอกก่อนว่าหุ้นตัวนี้มันทำแผนไปแล้ว ไม่ได้อัพคลิปแต่มาเล่าให้ฟังเล่าให้ฟังว่าแผนมันจะเป็นยังไงต่อเอาแผนสั้นๆแล้วกัน นี่ แนวรับบาท39แนวต้าน บาท79หุ้นของ SANKO นะครับอันนี้สังเกตที่ผมพูดชื่อหุ้นเนี่ยผมจะให้น้องคนที่เป็นผู้พิการทางสายตาเขาฟังได้ไง เขาฟังได้เขามองไม่ชัดแต่เขาฟังได้ผมก็เลยจะบอกชื่อหุ้นเขาไปด้วย ว่าเราคุยถึงเรื่องหุ้นอะไรอยู่นะครับคุยถึงเรื่องหุ้นอะไรอยู่นะครับเขาจะศึกษาตามไปด้วยนะครับ แนวรับแรก แนวต้านแรก ก่อนไปแนวรับแรกแนวต้านแรกอย่าลืม กึ่งกลางเท่าไหร่ ครึ่งทางครึ่งทาง บาท59ตีไปก่อน 1.59 นี่ครับ ตอนนี้ครับ SANKO เนี่ยเล่นอยู่กรอบล่าง กรอบล่างนะคือใต้บาท59ถึงบาท39แต่ถ้า SANKO เบรกบาท59ได้เนี่ยมองไปถึงจากบาท59ถึงบาท79นะ นะครับ มีคนสงสัยเยอะ แนวต้านแรกกับแนวรับแรกดูยังไง ใช้เทคนิคแบบนี้ ใช้ High กับ Low ของแท่งเทียนปัจจุบัน Low ของแท่งเทียนปัจจุบันเป็นแนวรับแรก High ของแท่งเทียนปัจจุบันเป็นแนวต้านแรก แบบนี้ อันนี้คือแนวรับแรกคือ Low ของแท่งเทียนปัจจุบัน ถูกไหม ต่อไปก็ High ของแท่งเทียนปัจจุบัน เป็นแนวต้านแรก มีใครไม่เข้าใจไหมคอมเมนต์หน่อย นะครับเดี๋ยววันนี้วันเสาร์อาทิตย์นี้ผมไม่มีสอน ผมก็จะไปไล่ดูคอมเมนต์ไล่ดูว่าเขาถามเรื่องอะไรกันนะครับแล้วก็วันนี้จะ เสาร์อาทิตย์นี้ก็ว่างๆหน่อยก็จะไปดู เกี่ยวกับว่า เขาเรียกอะไรอะ เตรียมสอนเตรียมสอนแล้วก็วันนี้ก็จะมีแวบๆชแวบในกลุ่มแบ่งปันเกี่ยวกับการให้มือใหม่เนี่ยจะทำยังไงดีครับ มือใหม่นะมือใหม่นะ จะเข้ามาเป็นนัก ลงทุน จะเก็งกำไรจะปั้นพอจะถือยาวจะปันผลคุณต้องมีกราฟใช้ก่อน เดี๋ยวผมจะส่ง เขาเรียกอะไรนะคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับการเปิดแบบ streaming aspen TradingView ของอาจารย์โจมครับแล้วก็ เกี่ยวกับกราฟที่คุณจะใช้จะ eFin จะอะไรก็แล้วแต่กราฟของโบกเหมือนเป็น Finansia ก็กราฟ Finansia นะครับของ SCB เขาก็ใช้กราฟ eFin ถูกไหม คุณใช้กราฟอะไรก็ได้ครับขอให้มีกราฟใช้ก่อนเดี๋ยวผมจะส่งไปให้ในกลุ่ม ให้ดูว่า มันต้องมีกราฟใช้ก่อนอย่างอื่นค่อยว่ากันนะจะเรียนจะไม่เรียนไม่เป็นไร ขอให้คุณเทรดด้วยกราฟก่อน ถ้าเทรดไม่มีกราฟมันเหมือนเทรดตาบอดอ่ะ คุณมอง streaming คุณเคาะคุณมอง streaming คุณเคาะคุณอาจจะไปเคาะในราคาที่สูงสุดก็ได้นะ ถูกไหมคุณอย่าโทษหุ้นคุณต้องโทษตัวเองนะครับอย่าอ้างไม่มีเวลาถ้าคิดจะลงทุนจำไว้ครับจำ ย้ำอีกรอบหนึ่ง อย่าอ้างว่าไม่มีเวลาถ้าคิดจะลงทุน ลงทุนไม่ใช่กระดาษมันคือเงิน การลงทุนไม่ใช่เอากระดาษลงทุนไม่ใช่เอากระดาษเปล่าลงทุน มันคือเงิน ถ้าเกิดคุณได้เอาเงินไปลงทุนแล้วคุณต้องศึกษาสิ่งที่คุณลงทุนจำไว้นะครับ นะ ต่อไป แนวต้านถัดไปครับ บาท62แนวต้านถัดไปครับ บาท71คุณสังเกตอะไรไหม สิ่งที่ผมตีแนวต้านนะมันก็คือไฮของแท่งเทียนถัดไปนี่แหละ แค่มันเป็นแท่งเทียนในอดีตเท่านั้นเอง ถูกไหมนั่นแหละครับมันใช้เป็นแนวต้านได้แต่แนวรับมันคืออะไรแนวรับมันคือ ราคาที่ต่ำกว่าราคาปิดปัจจุบันเท่านั้นเองแนวต้านคืออะไรแนวต้านคือราคาสูงกว่าราคาปิดปัจจุบันเท่านั้นเองนะครับเหมือนสายซิ่งอ่ะถามว่าอ่ะสายซิ่งเขาอยู่บาท58เขาจะมาคัดบาท47มันก็ไม่ไหว คุณก็ต้องคัดเอาสัก ครึ่งแท่งเขียวอ่ะ ถูกไหม บาท53ก็ได้ ครึ่งไหม ถูกไหม คนที่เขาซิ่งเขาก็ต้องหาจุดคัดครับ อาจจะคัดบาท53บาท55แล้วแต่เขาครับจุดคัดของสายเก็งกำไรมันคือยอมขาดทุน 2-3% แต่จุดกำไรอ่ะจุดกำไรมันต้องหวังที่ 4-5% 8-10% ถูกปะ ถ้า volume peak นะ peak เลยนะมี20กว่าเปอร์เซ็นต์ก็มีถูกไหมเหมือนตัวเนี้ยเหมือนตัวเนี้ย เนี่ยมันแท่งเนี่ยถูกปะ พุ่งปู๊ดเลยเห็นไหม ใช่ไหม ก็ต้องดูตรงนี้ด้วยต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับนี่แหละครับเขาเรียกว่าการหาหุ้นที่แข็งกว่าตลาดก็ต้องขอบคุณปาเนตด้วย ขอบคุณปาเนตด้วยครับที่ช่วยกันหาหุ้น มาสอนในกลุ่มป่าเนตก็สอนด้วยพี่แมงมุมก็สอนด้วยนะแถมมีแผนให้ด้วยเขียนแผนให้ด้วยคุณรู้ไหมว่านักทุนแบบนี้เนี่ย มีน้ำใจ มีน้ำใจกับพวกคุณนั่นแหละถามว่าเขาได้อะไรไหม <laughs> ไม่ได้อะไรเลยนะครับมันเป็นน้ำใจล้วนๆนะครับนะครับประมาณนี้เขาเรียกว่าการหาหุ้นที่แข็งกว่าตลาด นะครับ ต่อสมาชิกหรือ FC ครับและสมาชิกกลุ่มรายแบ่งปันที่ต้องการ เปิดโบกของช่อง โบรของช่องเป็นโบก UOB ครับ Marketing ชื่อน้องโอเปิด ต้องเปิดผ่านน้องโอเท่านั้นนะครับถึงจะเป็นการสนับสนุนช่องนะครับ แล้วผมก็รอดูว่าตอนนี้ มีคนที่เปิดมาประมาณ 300 กว่า user นะครับเทรดจริงโอนเงินเข้าเทรดกันจริงๆเนี่ยเทรดจริงอยู่ที่ประมาณ15ท่านผมจะรอประมาณสัก20ท่านผมจะเริ่มพูดคุยแล้ว ผมจะเริ่มพูดคุยแล้วเพราะว่าเขาเรียกนะเราอาจจะเป็นการแชร์แนวคิดในเรื่องพอร์ตเขาด้วย ในเรื่องพอร์ตเขาด้วยนะครับ ต้องมีรางวัลให้กับคนที่สนับสนุนช่องหน่อยเพราะบางครั้งอ่ะนักลงทุนมือใหม่เหมือนผมเมื่อก่อนที่เป็นมือใหม่อ่ะผมเข้าตลาดปี 2014-2015 ผมยังมีโค้ชส่วนตัวเลย จริง ผมยังมีโค้ชส่วนตัวเลยนะ ผมรู้สึกว่าการถามในกลุ่มเยอะๆบางทีมันก็ไม่ทันเนาะท่านเป็นไหม แต่ผมมีโค้ชส่วนตัว มีกลุ่มคนที่เขามีความรู้แล้วสามารถพูดคุยกับเราได้ตลอดเงี้ย ผมว่ารู้สึกมันปลอดภัยอ่ะมันปลอดภัยจนผมมาได้ทุกวันเนี้ย คุณคิดเอาละกันว่า ผม ใช้แนวทางไหนถูกไหมนะครับเพราะบางครั้งการถามทุกครั้งเนี่ยมันก็ต้องมีความเกรงใจกันนะเนาะแต่ถ้าเป็นโค้ชส่วนตัวเงี้ยมันก็จะแบบดีกว่านะครับ ก็มีค่าดูแลกันไปก็ไม่ได้มันไม่ได้เยอะอะไรนะครับมันก็จะดีกว่านะครับ แต่โค้ชส่วนตัวของผมที่ผมมีเนี่ยคือเหมือนแกเป็นน้ำใจนะครับเป็นน้ำใจแต่แกก็เหมือนแบบเต็มที่ในการสอนผมก็ได้มาเยอะก็ต้องขอบคุณโค้ชด้วยขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับ ผมก็เรียนมาไม่ใช่ว่าสำนักเดียวไม่ใช่เรียนมาโค้ชคนเดียวครับแต่ว่า ความจริงใจสมมุติเราเจอคน100คนผมเล่าให้ฟังเราเจอคน100คนเราจะเจอคนจริงใจสักกี่คน กับเรานะ นะครับคุณคิดเอาละกันนะครับมันก็ต้องหาแนวทางนี้ครับจนผมมาเริ่มเทรดได้บ้าง แล้วก็เริ่มมาแบ่งปันได้บ้างนะครับ ประมาณนี้ครับอ่ะ สรุปสุดท้ายครับ โบรก แจ้งไปเลยถ้าเกิดน้องโอไม่รับ ไลน์คุณโทรไปก่อนนะให้เขารับ add ก่อนนะมีปัญหาเรื่องนี้บ่อยนะครับแล้วข้อสำคัญขอแจ้งเรื่องนี้ข้อสำคัญเลย สมาชิกที่ได้เอกสารน้องโอไปแล้วครับท่านไหนติดปัญหาอะไรยังไม่ส่งเอกสารกลับ ติดต่อน้องโอด้วยว่าติดอะไรน้องโอจะช่วยแก้ไขนะครับต่อไปก็เป็นเรื่องการแจ้งเข้ากลุ่มครับสมาชิกหรือ FC ที่ต้องการเข้ากลุ่มไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจทัก inbox เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยครับทักมาเลยทัก inbox ทักข้อความมานะอย่าคอมเมนต์ผมจะไม่เห็นนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็อย่าลืม ตลาดย่อตลาดลง ท่านอย่ากลัว ที่ท่านกลัวคือหุ้นในพอร์ตของท่านมันเยอะเกินไปหุ้นนะจ๊ะไม่ใช่พระเครื่องไม่ต้องสะสมขนาดนั้นนะครับ ผมจึงบอกก่อนว่าท่านต้องคัดมาเลยเหมือนหุ้นใหญ่ที่ผมคัดไว้อะจำได้ไหม ผมคัดอะไรไว้บ้าง OR DTAC BAM Jazz TKN ผมเน้น3ตัวแรก OR DTAC BAM ตอนนี้เราได้เทกำไร DTAC ไปแล้วถูกไหมก็เหลือ OR กับ BAM ตัวนี้เมื่อคุณเหลือ2ตัวนี้คุณก็สะสมไปเรื่อย คุณก็สะสมไปเรื่อยคุณบอกว่าฉันไม่มีหุ้นใหญ่ฉันมีแต่2ตัวหลังมี Jazz กับ TKN คุณก็สะสมไปเรื่อยครับ คุณมั่นใจในตัวไหนล่ะคุณชอบธุรกิจตัวไหนถูกไหมคุณต้องมองมุมมองนั้นก่อนคุณต้องเคลียร์ตัวเองให้ได้ก่อนนะคุณต้องแยกพอร์ตให้ชัดก่อน ว่าเอ้ยสมมติพอร์ตนี้นะฉันจะเอาไว้ปั้นฉันจะเอาไว้สะสมคุณก็แยก OR DTAC BAM TKN Jazz มาไว้พอร์ตที่ปั้นพอร์ตที่สะสม ส่วนที่คุณจะเก็งกำไรแบบว่าไม่เก็งไม่ได้นะครับมือสั่นมือคันคันไปหมดทำใจไม่ได้เห็นเพื่อนเขากำไรกันคุณก็แยกเงินน้อยๆไปเทรดเก็งกำไร เพราะว่า ถ้า 100,000 อ่ะสมมตินะสมมติพอร์ต 100,000 เก็งกำไรสัก 10,000 ถ้ามันขาดทุน 10,000 คุณเครียดไหมถ้าเครียดอย่าไปเทรดครับ มาเทรดปั้นเทรดสะสมถูกไหมคุณมีเงินเดือนทุกเดือนคุณอย่าลืมคุณมีรายได้ทุกเดือนคุณอย่าลืมเผลอๆบางท่านมีรายได้ทุกวัน ถูกไหม คุณก็เก็บสะสมเอาแล้วก็ไปสะสมในหุ้นปั้นพอร์ตไปสะสมในหุ้นถือยาวในหุ้นใหญ่ที่เราพูดกันไปถูกไหม ทำไมแล้วมีหุ้นปั้นพอร์ตของเราก็ยังมีพีรพัฒน์กับ SKE ถูกไหมตอนนี้ INGS ก็เริ่มลงมาเยอะแล้วก็รอครับรอถ้าเขาหลุด90ตังค์เนี่ย เราก็อาจจะปั้นเขาอีกรอบก็ได้ ก็ดูอาการเขาก่อนใช่ไหมคุณต้องแยกให้ชัดจัดให้เป็นระเบียบมองด้วยตาเข้าใจ อันนั้นมัน5สออีตาบ้านะครับ ก็เลยบอกก่อนครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะ แยกพอร์ตให้ชัด พอร์ตไหนสะสม พอร์ตไหนเก็งกำไร เห็นคนอื่นเขากำไรอย่าไปกระโดดตามเขา เขาอาจจะโชคดีตัดหน้า10ล้อมาแล้ว หยิบกำไรจากนั้นไปได้แล้วนะครับ คุณอย่าไปกระโดดให้10ล้อมันทับอีก ไส้แตก ถูกไหมนะครับ ก็ขอจบมุมมองตลาดหุ้น วันศุกร์ที่ 30 กรกฎาคม 2564 ประมาณนี้ครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ สมาชิก หรือว่า FC ช่อง YouTube ครับ ต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจ ทัก inbox เพจ เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับ ทักข้อความมานะ ทัก inbox มานะครับ อย่าคอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับ ผมทำเพจคนเดียวนะครับ มุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับ แล้วก็ ขอบคุณ สมาชิกทุกท่านด้วยที่ อุดหนุนโบรกของช่องนะครับ อุดหนุนโบรกของช่องนะ ผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับ ที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรก ที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา Line ID นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอนะครับ ชื่อน้องโอนะโบรก UOB ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับ นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอและน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี TFEX นะครับ นะครับ